วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
แอนจ๋าต้องยอมรับ ตั้งแต่แบบว่าอยู่กับ เออคุณชาคริตมาคุณรู้ตัวไหมทำไมคุณเป็นคนที่เปลี่ยนคุณชาคริต
ความจริงใจมาก
ยังไง
ความ ไม่รู้ว่าความจริงใจความแบบว่าความที่เราไม่เคยเปลี่ยน กับการที่เราเป็นตัวเรา มันถึงอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ฝืนมันไม่
อืม
ไม่ไม่แบบไม่อึดอัดอ่ะ
อืม
ใช่
ค่ะงั้นต้องถามพี่คริส
ครับ
เออ
ว่าทำไมถึงหยุดที่แอน
คือจริงๆแล้วผมด้วยด้วยด้วยธรรมชาติผมผมบอกเลยผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติแล้วคือผมมาเป็นคนที่
ค่ะ
เรียบง่ายมากนะผมเป็นคนจริงๆไม่ค่อยเรื่องมากอะไรทั้งแล้วผมเองก็เป็นคนที่ชอบคือเป็นคนชอบมี privacy และเป็นคนชีวิตเรียบง่าย
เออ
อย่างนั้นดีกว่าแล้วคือไม่ได้ไม่ได้ชอบแบบ
อืม
ออกไปคือเราใช้ชีวิตแสงสีมาเยอะแล้วอะนึกออกไหมแต่เป็นเพราะด้วยความที่เราติดเพื่อนนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วถามว่าตัวเองเป็นคนยังไงคือเป็นคน
อืม
ทำงานเสร็จกลับบ้านเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันเป็นอย่างนี้เราอยากอยู่แล้วว่ามีกิจกรรมทำอะไรที่
อืม
ที่บ้านเป็นคนที่ถ้าอยู่บ้านเราใช้บ้านคุ้ม
เออจริง
ใช่ใช่
มาก แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าอยู่บ้านมันก็ต้องเป็นบ้านที่เราอยู่แล้วมีความสุขสบาย
อืม อืม
และตอนนี้คือมันกลายเป็นเรานอกจากบ้านกรุงเทพแล้วเราเราเองพอมาเจอเขามันก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายแล้วมาเจอกันแล้วมันก็ได้มาตอบโจทย์ในเรื่องของของตัวเราก็คือจันทบุรีอ่ะที่บอก
ใช่
ก็คือความสุขอ่ะ
เออมันเป็นความสุขที่เราได้อยู่ธรรมชาติแล้วแล้วพอมีลูกมันยิ่งตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราได้
มันเจอความสุข
เขาเรียกว่าอะไรเราได้เราได้สามารถสร้างอาณาจักรของเรา
อืม
ที่เกี่ยวกับเกษตรและมันก็สามารถอยู่ของเขาไปได้โดยที่เขาเองก็ไม่อดตาย
ค่ะ
เออ
นึกออกมาแล้วมันก็มันก็พอเพียงอันนี้ก็อยู่ที่ว่าพอเขาโตขึ้นถ้าเขาจะขยายหรือเขาจะไปแปรรูปจะไปทำอะไรต่อมันก็เป็นสิ่งที่เขาก็ไปสานต่อของเขาซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่ามันไม่มีใครจะไปเอาไปไปจากเขาได้แล้วเพราะว่ามันคือของเขาแล้ว
เป็นเรื่องของเขา เป็นของเขา
ใช
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว
่
ใช่
อืม
มาเป็นภรรยาชาคริต
อืม
วันแรกๆโอ้โหคนแต่งเรื่องนิทานให้ของแอนเยอะมาก
เอาต้องยอมรับว่าดราม่าเยอ
ต้องยอมรับดัง
ดราม่าเยอะ
ะ
มากโอ้โห
ค่ะ
เออ
คนแต่งเรื่องนิทานชาคริตเยอะนั่นนิทานแอน
อืม เออ
ค่ะ
อืม
เมียชาคริตเยอะมาก
เยอะมากจริงๆค่ะ
อืม
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงก็ ก็เหมือนเดิมนะก็แต่ว่าคือไอ้เปลี่ยนเนี่ยคือมันก็จะเป็นความรู้สึกว่าแบบเออเฮ้ยเวลาเราออกไปไหนอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนไม่มีคนรู้จักเราแต่แบบเดี๋ยวนี้พอไปไหนก็คือแบบ
ครับ
มีคนเข้ามาทักทายเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็
อืม
คือส่วนคนด่าก็ส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าเราเลือกที่จะไม่สนใจกับตรงนั้นเลยเพราะว่าเรามองว่าเอ้ยมันคือชีวิตเราสองคนอะเออไอสิ่งที่เปลี่ยนไปอะมันคือเปลี่ยนไปจากจากที่เราต้อง
อืม
ต้องเขาเรียกอะไรออกไปข้างนอกแล้วแบบมีคนมาทักทายอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชินอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มชินแล้ว
อืม เริ่มชินละ
แล้วก็มานั่งมานั่งตรงนี้วันนี้ก็ยังไม่ชินนะ
ไม่ใช่
วันนี้
ใช่
รู้รู้ดูตื่น
ดูตื่นเต้นตื่นเต้น
มันก็
แต่ฉันเข้าใจคิดไว้วันที่คิดแบบว่ามีปัญหาตอนแม่
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
คือแม่คิดป่วยแล้วคือก็ค่อยๆโคม่าลงด้วยซ้ำไปแต่
อืม
ใช่
คนที่อยู่เคียงข้างเราที่เห็นอกเห็นใจกันจริงๆเรากลับไปเรากลับเห็นแอนอยู่ข้างๆเราตลอด
ใช่ในขณะที่ตอนนั้นผมต้องทำงานหนักมากนะเพราะว่า
ค่าใช้จ่าย
คุณแม่เป็นสโตรกนะแล้วสโตรกแบบหนักอ่ะคือติดเตียงเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าค่าค่ารักษาดูแลที่จะ
ครับ
ดึงเขาเอาไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเลยนะเพราะแม่ผมเคยบอกเลยว่า ทำอะไรต้องระวังให้ดีเพราะว่าบางทีเราชัวร์แต่บางทีคนอื่นเขาไม่ชัวร์กับเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันพอไปถึงตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่ที่ทำให้เรา เห็นเลยว่า นี่เป็นสิ่งที่เราไม่นี่เป็นสิ่งที่เราเราไม่ได้เตรียมไว้และเราเองไม่ได้ต้องการที่จะมาทดแทนบุญคุณของแม่แบบนี้เลยแต่ในเมื่อมันมาเวนี้แล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ตอนสโตรกไปครั้งแรกเนี่ยภายในแค่ประมาณหนึ่งเดือนไปแล้วประมาณเจ็ดล้าน
จริง
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นแล้วอย่าลืมว่าอยู่สี่ปี
สี่ปีนะ
ที่แม่ที่แม่ที่แม่ยังอยู่สี่ปี
เงินทั้งหมดเลย
หลังจากวันที่ล้มเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงาน เราเขาก็มีเราคนเดียวเราก็มีเขาคนเดียวเพราะฉะนั้นการทำงานเท่านั้นที่จะสามารถ
หาเงินได้
ใช่ที่จะดูแลเขาได้ที่ ที่ให้จนกว่าเขาจะหมดลมหายใจไปโดยอายุขัยของเขา
ต่อให้มีเงินเก็บยังไงก็ไม่พอหรอก
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแอนคือคนที่เป็นแทบจะเป็นเหมือนตัวแทนของผมที่เข้าไปดูแลแม่ พาลูกไป ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมวันที่ผมแบบไม่สามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวแทนมาแล้วนั่นก็คือมันเป็นช่วงที่เราเจอกันแบบว่า hardcore ก่อนเราเจอกันแบบว่าเขาเข้ามาแล้วก็ต้องมาเจอใน
แบบทดสอบยากเลยอ่ะ
ที่ที่ในยุคที่ผมน่าจะดิ่งที่สุดแล้วในเรื่องของของของ ของของอารมณ์
เออเออ
ว่าว่าตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเราเองก็ต้อง strong ไปด้วยกัน อะไรเงี้ยจนจนถึงวาระของของคุณแม่แล้วเนี่ยมันก็จากจากนั้นมันก็เหมือนการ reset reset แล้วก็ได้ไปทำสิ่งที่เราตั้งใจทำสักทีในช่วงนั้นมันก็เลยมันทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่างแล้วก็มีการวางแผนทำอะไรหลายๆอย่างว่า พอมีลูกอ่ะ เราก็เขายิ่งมามาเหมือนมาสอนเราด้วยซ้ำว่าเราเราจะต้อง เราจะต้องมีการวางแผนมากขึ้นแล้วก็แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่ที่แบบ ที่ที่ที่เขาเรียกอะไรที่มั่นคงใช่ ครับ
ต้องยอมรับ จากเหตุการณ์ของคุณแม่นั่นแหละแอนแอนบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ใครจะมองว่าเจ้าชู้ใครจะมองว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ผู้ชายคนนี้น่าสงสาร
น่าสงสารค่ะแบบน่าสงสารในที่นี้คือน่าสงสารกับความเดียวดายที่เขามีอะไรเงี้ยคือเขาเขามีความเดียวดายที่แบบว่าเออนะตอนนั้นเวลานั้นคือคุยกับแม่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเลยทำให้เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองขังตัวเองอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบความเครียดของเขามันเยอะมาก
คิดเวลามันหนีไปนั่งสมาธิเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย
ใช่
ไม่มีใครติดต่อได้เลยนะ
ค่ะ
เออ
เขาบอก
เวลาไปนั่งไปนั่งอยู่ในถ้ำเลยมันหายไปเลยไม่มีใครติดต่อได้เลย
ใช่ใช่
ก็คือปิดปิดสังคมภายนอกเลย
ก็ไม่แล้วก็ก็ปิดวาจาด้วยครับก็ไม่พูดไม่อะไร
คือตอนนั้นอะไรที่ทำให้แม่ว่าอะไรดีคือทำหมด
ใช่ก็ก็จริงๆแล้วคือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร จะบวชจะขึ้นรถแล้วเดี๋ยว คือตั้งใจตั้งใจว่าจะบวชจะบวชให้คุณแม่อะไรเงี้ยคุณแม่ก็ดีใจมากวันที่วันที่ญาติญาติมาคุณแม่มาที่ร้านอ่ะตอนนั้นตอนนั้นร้าน สยามบริษัทนั้นร้านอาหารไทยยังยังยังเป็นของผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะขายไปตอนนั้น ก็จำได้เลยว่าตอนเย็นนี้ขอเข้ามาลาบวชยกพานยกอะไรเสร็จแม่ happy ปิติสุดๆญาติปิติปิติสุดๆกลับไปบ้านตีสี่แม่ stroke ตอนเช้าเลย แล้วก็อยู่แล้วตอนนั้นก็ถ่ายละครอยู่แล้วคิวมันก็เราล็อกไว้แล้วเราจะบวชเท่านี้เราจะบวชได้แค่นี้เราต้องถ่ายละครให้จบ แล้วพอไปที่โรงพยาบาลตอนประมาณตีห้าหกโมงหมอเขาก็บอกว่า ห้าวันแรกเนี่ยที่แม่เป็นเนี่ยเพราะแม่มามาถึงเลทเพราะฉะนั้นห้าวันแรกเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเอาชีวิตของเขา เอาไว้ให้ได้หรือเปล่า วันนั้นอ่ะแล้ววันนั้นและเช้าวันนั้นอ่ะก็คือพอเขามาลาบวชตีสี่แม่สโตรกผมต้องขึ้นเครื่องเก้าโมงเช้าเพื่อไปถ่ายละครที่เชียงใหม่ ผมต้องตัดสินใจว่าผมจะไปหรือไม่ไป แล้วผมก็ลั่นไว้ว่าผมเคยลั่นไว้ว่าผมจะบวชทดแทนคุณคุณแม่ แล้วถ้าเกิด ผมไป เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่สามารถถ้าเกิดผมไม่ไปถ่ายละครตอนนั้นเนี่ย
กองถ่าย
ผมก็จะผมก็จะไม่สามารถแล้วผมก็จะไม่สามารถบวชได้ด้วยกองอาจจะพร้อมเลื่อนให้แต่คิวบวชผมไม่มีแล้วเพราะผมได้ล็อกไว้แล้วเลิกอะไรมาแล้วผมก็เลยตัดสินใจไปแล้วบอกว่าถ้าเกิดไปก็ขอให้แม่ผมยังมีชีวิตอยู่แล้วผมได้กลับมาเจอแม่นะก็ไป ห้าวันห้าวันเต็มที่บอกเป็นห้าวันอันตรายก็อยู่เชียงใหม่ตลอด
ครับ
จนกลับมารอดพอรอดเสร็จปุ๊บปิดกล้องเสร็จเรียบร้อยได้คิวบวชบวชเลยก็คือบวชตามตามที่เราสัญญาเอาไว้ก่อนที่คุณแม่จะสโตรก ซึ่งก็แปลกมากคนเขาบอกว่ามันเป็นการ บุญหนักบุญใหญ่หรืออะไรหรืออะไรที่มันแรงมากใช่แล้วก็แล้วก็ตรงนั้นอะไรเงี้ย
เขาทำให้
ใช่
ได้ส่งแม่อย่างดี
ใช่ใช่
เนาะ นี่แหละฮะพระเอกที่เรารู้จักกันมานานพระเอกที่แบบว่าฉันว่ามากกว่ายี่สิบปีอะ
ใช่
ที่เราโตมากับชาคริตอะนี่ถ้าชาคริตเป็นศิลปินก็ขึ้นคอนเสิร์ตนี้ได้
ใช่
ใช่ใช่
รุ่นนี้รุ่นนี้เลย
เฮ้ยช่วงนี้ปีนี้ปีนี้ปีนี้ยุค nineties กลับมาแบบ
จูก
ดูเดือดมากดูเดือดมากวัยรุ่นวัยรุ่นยุคเก้าสิบ
ถูก ถ้าชาคริตมีเพลงอ่ะก็คงจะต้องขึ้นแชทเสร็จกับเขาด้วย
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้